สวัสดีค่ะทุกๆคน ดูนะคะ วันนี้หญ้าเป็นน้ำแข็งนะคะ เช้าแรกของปีนี้นะคะ อากาศหนาวค่ะ อากาศ-1 องศานะคะ วันนี้ ดูค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ หนาวค่ะ ดูนะคะ เกล็ดน้ำแข็ง เกล็ดน้ำแข็งให้เห็นกันเลยนะคะนี่ ดูค่ะ นะคะ ดูกุหลาบ กุหลาบนี่ทนหนาวทนหิมะนะคะ ดูค่ะ นี่ ดูใบหนะ เย็นมากเลยค่ะ ดูนะคะ โอเค นี่ค่ะ หญ้า ดูนะคะ ทุ่งหญ้าน้ำแข็งนะคะ ขนาดพูดควันยังออกเลยนะคะนี่ ดูค่ะ ดูผัก ผักในสวนก็จะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ก็จะมีพวก เฉพาะพวกที่ทนหนาวนะคะ เราไม่แน่ใจนะคะว่า จะมีตัวไหนทนหนาว เพิ่มนะคะ ที่เรารู้ก็จะมีคะน้า มีกะหล่ำดาว มีโคราบี้ มี ผักชีไทย ต้นหอมกระเทียมนะคะ สามารถปลูกได้นะคะ แล้วนี่คือ สะระแหน่นะคะ นี่นะคะ หอมเหมือนสะระแหน่ไทยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นสะระแหน่ไทยนะคะ นี่ค่ะ ก้านสีแดงๆเห็นไหมคะ ไม่ใช่ มิ้นท์ฝรั่งนะคะ ดูนะคะ นี่นางมีดอก นางทนหนาวนะคะ โอเค ไปค่ะ นู่นค่ะ หน่อไม้ฝรั่งเรา แดดเริ่มออกแล้วนะคะ เราก็เลยต้องรีบมาถ่ายก่อน เดี๋ยวน้ำแข็งจะละลายก่อนนะคะ ดูค่ะ มาถ่ายให้ดู นี่ค่ะ ดูนะคะ นี่ เป็นเกล็ดเลยค่ะ เกล็ดน้ำแข็ง ดูนะคะ ว้าว ดูค่ะ เกล็ดน้ำแข็งเลย สวยค่ะนี่ <laughs> เกล็ดน้ำแข็งขึ้นนะคะ โอเค นะคะ โอเคค่ะ ดูนะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งรอบๆนี้เลยนะคะ นู่นนะคะ ต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วย ไปดูต้นกล้วยกัน ดูค่ะ ปีนี้เราไม่เอาเข้าบ้านนะคะ ต้นใหญ่เราก็จะปล่อยนางไว้ข้างนอกนี้เลยนะคะ เราเอาเฉพาะหน่อของนางเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ตังโอ ตังโอทนหนาวนะคะ นี่ค่ะ นางไม่ตายนะคะ อันนี้จะเป็นพริกดอกไม้นะคะ เราไม่เอาเข้าบ้านนะคะ เราจะไม่เอานางเข้าบ้าน ดูนะคะ นี่ นี่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง นี่นะคะ เราก็เก็บเม็ด เก็บอะไรนางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้านางก็ขึ้นใหม่นะคะ อันนี้นางก็จะ ต้นนางแก่นางก็จะตายตามอายุนางนะคะ โอเคค่ะ หนาวค่ะ ขอเข้าบ้านละ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่คือกองหมักดินหมักปุ๋ยเรานะคะ เศษหญ้า เศษใบไม้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย